สวัสดีพวกนายและนี่เป็นอีกครั้งที่ฉันตัดสินใจที่จะมา Solo ในแผนที่ช่องเขา และอย่างที่พวกนายเห็นว่าที่ที่ฉันกำลังมุ่งหน้าไปนั่นก็คือบริเวณโรงงานเล็กนั่นเองสำหรับผู้เล่นสาย Solo แล้วการมาฟาร์มที่โรงงานเล็กแห่งนี้ค่อนข้างที่จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เพราะว่าที่ชั้นใต้ดินของที่นี่นั้นมีเซฟถึง2อันถ้านายมีกุญแจมานะ <laughs> แต่แน่นอนอยู่แล้วว่ามีเซฟฟรี1อันที่พวกนายพลาดไม่ได้ที่จะเข้าไปเปิด เอาละฉันจะฝ่าดงบอทพวกนี้เข้าไป อย่างที่พวกนายเห็นว่าการลงมายังห้องใต้ดินนั้นไม่ยากเลย แต่มีจุดหนึ่งที่พึงต้องระวังเอาไว้นั่นก็คือเจ้าบอทตัวที่เฝ้าเซฟ หมอนี่เรียกได้ว่าอันตรายสุดๆกันเลยทีเดียว มีหลายคนที่ต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่หน้าเซฟนี่มานักต่อนัก เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกนายจะต้องระวังก็คือหมอนี่เลย เฮ้ยเกือบแตก <laughs> เอาละจังหวะนี้เราจะถอยมาตั้งรับที่นี่ก่อน ไม่ เป็นยังไงกัน เป็นยังไง จากที่ดูจำนวนบอทที่ถาโถมกันเข้ามานั้นคิดเอาเองว่าในเซฟนั้นอาจจะมีของดีก็เป็นได้ <laughs> ทีนี้ล่ะ easy หวานเจี๊ยบเฉยเลยล่ะ <laughs> ฟังจากเสียงฉันคิดว่าน่าจะเหลือบอทอีกหนึ่งตัวที่เรายังไม่ได้จัดการ มันเป็นยังไง <laughs> easy หมดเสี้ยนหนามแล้วทีนี้ฉันก็จะรักษาตัวแล้วก็จะได้ฟาร์มอย่างสบายใจ น่าจะยังเหลืออีกหนึ่งตัวมาสิ โอเค ไม่เข้ามา จิ๊บ ก็น่าจะเป็นบอทอีกตัวหนึ่งนั่นแหละ ฉันจะรอให้หมอนั่นเดินมาเองแล้วก็ รักษาตัวรอแล้วกันตอนนี้ ดูสิมันอยู่ไหน <laughs> เฮ้ยนั่นมันคน